นี่ปลา สุดยอดเลย อืม บรรยากาศเอาปลา จากใต้ผัก ที่มันเป็นวัชพืช วัชพืชตัวนี้มันเป็นหมักหมมทำให้ น้ำเขื่อนตื้นเขินเราก็มาทำลายดึงขึ้นออกแล้วก็กำจัดมันไปในตัวสุดยอดจริงๆภูมิปัญญาใช้รถดึงนะท่านผู้ชมเชือกผูกมัดแล้วก็ รถไถดึงขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะได้แม่น้ำที่ใสสะอาดต่อไปเนื่องจากเราก็มากำจัด ผัก ตบ ก็ช่วยกันกำจัดเขาเรียกอะไรนะผักกระเฉดน้ำน่ะมัน ทำลายน้ำขึ้นตื่นเราก็มาดึง ออกนะครับ ใช้รถไถดึงนะครับดึง นะดึงมาแล้ว กำลังดึงงัด นะใช้เชือก ผูกยึดแล้วก็ รถไถก็ดึงขึ้นไปทางนู้นแล้วน่ะ บนฝั่งรถไถดึง เนี่ยเชือก ระวังนะเด้อ ระวังระวังระวังลูก ระวังเด้อตา เชือกมันขาด อันตรายเหมือนกันท่านผู้ชม เชือกมันอาจจะผูก อาจจะ มันต้องระมัดระวังด้วย โอเค วัชพืชพวกจอกพวกไอ้กระเฉดน้ำมันหนามันทึบทำให้ดิน แล้วก็น้ำตื้นเขินก็ช่วยกันดึงออกมา กำจัด มันจะได้ มีแหล่งน้ำที่ใสสะอาดแล้วก็น้ำก็จะได้ นี่ปลา อืม อันนี้ก็ได้ได้รายการ ปลาในกรณีที่ ได้ปลามา
จงเยี่ยมมัน
ต้องเปลี่ยนไปตัด ตรงไหนอะ
ลองเปลี่ยนเชิญแต่คน
โอเครุยเอารินตเนาะ ดึงไปนู่นแหละ โอเคป้านะ
อ๋อที่พูดเบ็ดนอเลยเปลี่ยนชื่อมันเลย
ขั้นตอนการกำจัดวัชพืชเนาะซับซ้อน
เยอะ
ได้ไหมไม่ต้องใช้เชือกอ่ะ
ลองวิ่งหมดตีน ใจจิ๋วน้ำปีนี่
มุดจิ๋ว
ដល់នោះហើយដល់ជើងតាហើយដល់ជើងតាហើយរវងជើងនោះ
อ้าวพอน้อยโน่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 
โอ้โหดันใหญ่เลย
เอากระเทียนเนาะกระเทียนชื่อว่า
ដល់នោះហើយ
เด็กชักจำมันเนาะ พอเราเชื่อเจ้าก็กินจะเทวาเลย
โอ้มันเลย
เอาตู้
โอเคได้ไหม ดึงไปนู่นเลย โอ้สุดยอดเลยเห็นใจจัง
อืม
ต้องดึงเชือกจากนี้ไป
เชื่อเจ้าลงยกเทวามาเนี่ย
พอจะเอา
ឬបាក់មិញឬទៅ
เอาเชียงมือเชียงมือเทียดอ่ะจงเวีย
เชือก
ចង់ណាផុតអើយ
เออ เออดูไอ้ไอ้ไอ้โซ่ตะลุยโซ่กรมลุยโซ่โซ่ตะลุยนุคืออย่างไรเนี่ยเออ
โอเค
ไปกร้อยดิ
โอ้ลำบากมากเลยโอเคบ้านแล้วบ้า
เออเอาใช้มือใช้มือ
ขั้นตอนการทำยากมากซับซ้อนเลย
เออ จ้องใส่นี่
เอ็งกัดเอาจุกเยี่ยมเนาะไปกร้อย เลย
เดี๋ยวจึง
ไม่ต่อเชือก
รับโยมไม่จุยนู่นไหน
โอเค ต้องระวังนะเมื่อกี้เชือกมันเด้งมา ระวังด้วยเชือกมันไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วย เฮ้ย ระวังนะครับ
พูดเนี่ย
เฮ้ยเบาๆเบาๆ
เออ
อันนี้รูดอันนี้รูด
หลบเด้อ ฉลาดเอาหน่อย
เอาโจ้สั้นเจ้าก็ไม่จะห้ามเด้อเอาโจ้พวกพวกเจ้าเลย
เยียบนอเยียบนอน้องกุลเช
โอ้พ่อ พ่อพ่อ
โอ้เนี่ยพวกไอ้
งูอะไร
ไอ้เหลื่อม
ตางูอะไรน่ะ
จัดห่วง
อันนี้จันทร์มอง
ที่มันมันเจ้าตัวอยู่
อืม
อันตรายไหมตา
อืม
เงา ไม่มีปลาเลย
มันเหมือนไฟโอ้เราเจ้า
นี่นานติดนี่เฮ้ย
บัดอย่างแค่นี้ อันนู้นตัวไหนนู้น
ปลาดุก
คนกู้บัดนู้นน้อยไปตรง
งูเยอะจังเลยอะ
คนแน่นอยู่นี่
ข้าจะข้าจะ
พุดไม่เจ้าโมเดอร์พวกพวกซี
โอ้ย
จับโอ้จุ่มเนี่ย มันซื้อนอนเลยเอง นอนเลยเอง
พูดแต่พูดชอบ ว่ายันมึงทุ่มทุ่มจะอ๋อจะพูดติด ก็ไม่มา นี่เจ็บตรงนู้น เคยเมียน
งู งูอะไรนะ
ไหน
นี่งูนั่นนั่นน่ะ งู
น้าเบ
นี่นี่นู่นนี่ นั่นแหละ นู่นให้กบาลเวีย โอ้ยงู กินได้เหรอตา
เออ เยอะจะพุทธจะไปคั่วกิน
เออ งู
อืม
มันไตรข้าน่ะ ก็เมียน
เฮ้ยลุงพอแล้ว
งัดงัดพอแต่บ้านอารมณ์มัวนี่เปลกจัดเลย
ไม่มี
รับป้ารับบินป้าบิน
จับชื่อพูด
โอ้
เดี๋ยวมาใจฉันเปลี่ยนมาชื่อฉัน
สายพองสายพอง
มีแต่ไม่เยอะ
เอออันนี้เขียนสุกนะ ไอ้สบายลบจังเนาะ
เลขภาษาคุณ
จอยดิ
เลขภาษาเนี่ยปลาปลาก่อนปลาก่อน โยนมาใจสั้นเรามาจับใส่กัน คนที่เราเลือกลงไปอยู่เงือบไปแล้วนี่
ไอ้เจ้าเนี่ย
เฮ้ยเราบ้าเห็นเจ้าลองพูด
โอ้
โอ้
ใจใจกันนี่
เจ้าทุ่มตะพอง
เอาไปเอาไป บ้าจังเลย
นี่ไหม
ใจ
ปลา
ไรลงไป ลงนี่ลง อยู่อยู่มูแน่วะ
เออมีเหมือนกันนะปลา
น้องเราเมียนตะเวียนมือตะเวียนตะไตรเลย เนาะมือ เตียงมือเมียนเจ็บดุกมือเลยนี่
เฮ้ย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  ทางกับตัวนี่จะเรื่องเนาะฟังเหรอ
ก็มาไกลกลงน้ำทุ่มทุ่มเลย
กันมงวัดโตอ๋อ
อ๋อพวก มีแต่งู
อะไรแล้วต้องเอา นี่นี่ว่ากันจะตรงเตือนเลย
พวกชนเลยปะ
นี่หนู
เออนั่นใคร
ถ่ายดู
เออใครนะเออทายเฮ้ย
เอ้ยลูกขนม
งูเบ้อเลยนั่น ว่าพวกยายเมนเปื้อจ่อ
เวียงใจเต้เตียง
อ๋อมันปื้อเต้
โยกู
ไม่มีพิษ
นี่นี่บอลคือนี่มันจำยังอยู่
เนาะเชื่อมั้งนะ
เออเออ
กัน
ยังนี่ มันคุดไปนะ ธรรมดาเลย
ឡើងឡើងមកសិនចាំរឹស រឹសឡើង
เออจบ
โอ้ยทุนเดี๋ยวดูดิ
สุดยอดเคผู้ชม บรรยากาศ
เรียกมาวิ่งเลย
ตัวน้อยตัวน้อย
เออนู่น
ตัวมือหน่อยอะไรไหม
มง